สวัสดีครับ
ทำอะไร
เรียกทวดเรียกทวด
เมื่อวิญญาณได้กายเรา
สวัสดี สวัสดีครับ
ทำไรเราทำอะไร
หนูอยู่หนูหนูอยู่ เอ็น ที อาร์ ได้ไหม
อ้าวไหนหนูบอกว่าหนูจะเข้ากากินังให้ได้เลย
ไอ้ หนูจะเข้ากับกินอะไรได้ หนูวิ่งไปจกเลยได้ไหมหนูประชาชนน่ะ
ไปดิจุ้มไปดิแต่พี่ปะ
หนูก็ตุยสิ
แล้วเดี๋ยวสองคนวิ่งไปจบเลย
เมื่อวิญญาณร้ายกายเรา
ไอ้บ้า ไปเร็ว
ไปไปไปเดี๋ยวเดินแกล้งอีก เมื่อวิญญาณร้ายกายเราเอาแล้วนะครับนะครับ
นะไปแล้ว
น้าไปนอนเหรอ
ใช่ เมื่อความหวานของเราตามใจ
มันได้เวลาที่พี่โอมต้องไป ถึงแม้วันรัก เจอการแสดงหนูก็ไป แต่บิวตี้ต้องใจอ่อน เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
และนี่ก็คือ
เฮเซมา แกไม่มีวัน ได้จับฉันหรอก แมน แมน ไอ้ดอกแล้วครับไอ้ดอกแล้วครับ
งั้น งั้น
แมน
งั้นงั้นงั้น
เงี้ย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  ลุงเมา ลุงเมาแน่เลยลุงไม่ห้ามหนูอะ เหมือนหัวกินกินไปขวดเดียวเมาเลยเหรอลุงไม่ได้ไหม
ลุงไม่ได้กินเบียร์ลุงกินเหล้า
โอ้กินกินเหล้าไปขวดหนึ่งเลยเหรอลุงพอยังไหวอยู่เหรอ
คอคอคอ
อู้กินอะไรอ่ะกินเหล้าอะไรอ่ะ ลุงกินเหล้าอะไรอ่ะ
พูดไม่ได้เขาไม่ได้เข้า
ไม่เป็นไร หนูหนูหนูก็ชอบกินเหล้าหนูชอบกินแบบเพียว
เฮ้ย All the Rock
โนโนโน กินเป็น
เป็นต่อปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกเลยครับ
โอ้โหส้นตีนเพียบเลย
เมื่อวิญญาณร้ายกายเราโอ้
อ๋
อ๋อหนึ่งแปดสาม
พี่หมวน
สวัสดีครับพี่สก็อต
เอ้าคุณยาย
สวัสดีค่ะคุณจ้า
สวัสดีครับ
ทำ
เรียกทวดเรียกทวด
วิญญาณได้กายดาว
สวัสดีครับ
ทำไร
หนูอยู่หนูหนู เอ็น ที อาร์ ได้ไหม
อ้าวไหนหนูบอกว่าหนูจะเข้ากากินังให้ได้เลย
หนูจะเข้ากับกินให้ได้ เดี๋ยวหนูยังเหมือนเดิม แต่หนูขอยืมเชือกคาได้ไหม
อยู่ชั่วคราวได้
หนูไปยืนหนูถ้าหนูยืนกลาง airdrop แล้วหนูไม่ตายให้หนูหมื่นหนึ่งไหม
แต่หนูเสียแสนหนึ่งนะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ก็มาแทงหนูอ่ะ หนูยังหนูยังเคยเอาไปทรมานตรงกลางเลยอ่ะ
แต่หนูเสียแสนหนึ่งอะสิ
แต่หนูไม่เสีย
ใครแทงหลานผมเจอกันแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
จุ้นไปยืนเลย
ไม่บ้าบอ
ไปยืนกลางกล่องอะ
เสียตังค์
ดูที่ใครไปแทงหนู
คนแทงไม่มีหรอกแต่สภาไงแสนหนึ่ง
ไอสวีตี้ไง เมื่อวิญญาณได้กายร่าง คุณยายคุณยายลุงลุงเมาลุงเมา
ไหนแอคท่าสวยๆดิส่งมาให้จุนตาดูหน่อย
อุ้ยหนูลืมถ่ายรูปให้จุนตา ถ่ายก่อน
ไหนไหนหัน
เอ๊ะสวยเหรอ
อืมอืม
โอเวอร์เยอะปะ
พี่สวยยัง
อีกห้าทีเอ้ยห้าทีอ่ะ
เมื่อวิญญาณ
ยังไม่ห้าเลย เวลาทำโซนไหนอ่ะ
ยังหรอก
ไม่ต้องแย่งกันเล่นนะเพื่อน
ขอกูสี่
ลุงลองไปเล่นกับเขาไหม
ลุงไม่
ไปเลยไปเลยเพื่อนไปแล้วไปเลย
ลุงรอแทงไอ้ญี่ปุ่นปลอมอยู่
ญี่ปุ่นปลอมคนไหนเหรอ
อายุเชนยังฆ่ามึงใช่ไหมนั่งอยู่เนี้ยเพื่อนไปนู่นแล้ว
เอ็นดูจัง
หนูยืนสวยๆอยู่บนรถนะ เป็นไง
หนูหนูว่าหนูจบไม่สวยอ่ะ ช่วยเอาเพลงเมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างออกจากขวดหนูที
หรือเป็นอังกอร์หรือ
อังกอร์
พี่ดิกหลังผมพี่
ทำไมดูไว้มีอยู่คนเดียว
เฮ้ยมึงดูไว้แทนที่ ดับเบิลยู
เออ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 
เออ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 
เยอะเยอะเยอะซาซาซา
ขึ้นขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไหนคะ
อยู่ให้มันกระทืบอ่ะลูก เยอะขนาดนั้น
เจอกันชื่อแล้วเหรอ
ดูดิดูดิดูดิ
ก็มาดี ขับรถไปเราไหม
อยากโดนปืนยิงล่วงรถจังเลยจื้น
โต
ไม่มีปืนครับพี่
ไม่เปล่าพี่สกัด
ขอหนึ่งหนึ่งกับคนที่ตึงที่สุดแล้วขอได้ป่ะแบบว่าใครแพ้ก็เสียกล่องว่าไง
โอ้โหใช่เหรอพี่
หนึ่งหนึ่งมีดอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวงั้นงั้นผมยอมพี่เลยงั้นผมยอมพี่เลย
เออโก
งั้นผมยอมพี่
จุนดูดิโกกลัวจุนบัฟมัน
ใครกลัว
บัฟมัน
ไม่สู้หน่อยเหรอคะ
ไม่สู้ครับไม่ไหว
เขาไม่สู้อ่ะ
ก็ก่อกว่า
กูก็กลัว ขอตังค์ได้ไหมเราจะไปตรงนี้ พี่ พี่มีเกลตาย ลุง
หืม
พี่มีเกลตาย
ไหนอ่ะ
สวย
อยู่นู่นน่ะเขาจะเอาพี่มีเกลไปทิ้งน้
ห้าสิบทิศอยู่
ำทำไมอ่ะ
สั่งโน้มันเยอะว่ะต้องยอมให้มันไปก่อน
ไปเอาเขามาครับไปช่วยเขาเขาอยู่ตรงนู้น
นะหนูเห็นพี่อุ้มพี่หนูไปทิ้งนะเมื่อกี้
ไม่เขาอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้
สาวเวา ขี้ตั๋ว หนูจัดการเรียบร้อย เมื่อวิญญาณใจ กายจาง ไปไหนคะ
กลับบ้านเฮา
ไปดู airdrop ประชาชนไหม
ไปดู airdrop ประชาชนไหมอยู่ไกลไหม
นี่ไงสีน้ำเงิน
ใช่เหรอคิดว่า
ไม่
เออพี่ก๊อตใจเย็นพี่
มาทีมาที
เมาเมา เมาแล้วเบียดเลนเขา
ไหนทางไหนไปทางไหน
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายข้างหน้า ทางตรงคือ อะไรวะเนี่ย นะคะทางตรงคือทางที่ดีที่สุดนะหนูว่า เราไม่ขึ้นเขาไปเลยอะคะ
เราขึ้นเขาไม่ได้ เราไม่ใช่รถกบ
เดี๋ยวมันพัง แต่หญิงกบ นางเสือดาว รู้จักหญิงกบไหม
ใช่คือหญิงกบ
นางเสือดาวคะ
ย่า
ยาฮูชน ยาฮู
โอ้
โอ้โคตรเยอะคนโคตรเยอะ เมื่อวิญญาณร้ายกายร่าง พี่หมวง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
นี่ครับ
แอบ
เอาพี่ไม่เป็นแอร์ดรอปนู้นเนาะ
หัวเฮียดีอาร์ตบานเลย
ผมก็เลยมาดูตรงนี้ไง
ลืมลืมเลยอ่ะ วี ซี อ่ะ
ถ้ามันทั้งสองสามคันผมพอจะใส่อยู่
อุ้ย เดี๋ยวยิ้มหนะครับยิ้มหนะครับหนึ่งสองสาม
ทำไมเดี๋ยวนี้ปากแดงจังกะ
บอกไปว่าหนูเอาเลือดคนมาทาปาก
นี่หนูกำลังจะเป็นบาง จะจีบหนุ่มช้ำเมืองเลย
จริงมาก
จริง
พี่ก๊อตสอนเนาะเดี๋ยวนี้ สอนให้จุนเป็นบางก่อน
บางจุน ทั้งเมืองต้องสยบใช่ไหมบัง
ทำไมต้องสยบ เจอกูเดินเพราะมึงไม่เคยสงบ
เฮ้ยโคตรจริง
เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปจับกบ นายเสือดาว คุณตาไปไหนแล้ววะ
ตาไหน
พี่หมอไม่ได้เหรอคะดูไปไหน
ไม่ได้ค่ะ
หนูวิ่งไปจกเลยได้ไหมหนูประชาชนน่ะ
ไปดิจุ้มไปดิ
หนูก็ตุยสิ
ไอเดี๋ยวสองคนวิ่งไปจกเลยเนี่ย
เมื่อวิญญาณได้ กายร่าง จะวิ่งไปคุยกัน หนูเพิ่งกินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตา เดี๋ยวตา
เอาคืนมาสามหมื่นเลย
โหข้าวอะไรสามหมื่น
ข้าวหนูกินหูฉลามน้ำแดงที่ภัตตาคารด้วย เอามาสามหมื่นเลย ตาชั่ว นี่ก็เมา นี่ใครปกติไหมเนี่ย
ลงมาทำไมลูก
จ๋า
ลงไปให้เขาทำร้าย
คุย เฉยๆเขาทำร้ายหนูอ่ะ
มีแต่คนใจร้าย
หนูมีเอดีนะคะ
เปลืองลูก
จริง
ไอ้ดอกสีฟ้ามันเก็บไม่ได้เหรอ
ลุงไม่คุยกับกับกับจุนตาเลยเหรอคะ
คุณตาเขาเล่น airdrop อยู่ลูก
เหลือวิญญาณละ เจ็บจัง หนูจะแพ้ที่โดนแทง เจ็บตรงนี้ที่พุง ไปไหนคะ
โรงพยาบาลครับ
อุ้ย หล่อจูน ไม่น่าเข้มจูน เขาหน้าเข้ม เมื่อวิญญาณร้ายเฮ้ยหนูต้องเอาเพลงนี้ออกจากหัวจริงๆอ่ะ
ไอจุนไปเร็ว
ไปไหนเออ เรากำลังจะตาย
เอาเป็นไรวะน่ะ เป็นไรครับสงกรานต์ น้าหกใส่คีย์บอร์ดเหรอ
ได้ไกลดาว
ไม่ได้ติดหูลุงด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย อ้า
ก็ก็กูหลัง ผ่าน ผ่าน หา
ลื
มันเปลืองไหม
มเธอลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วที่เคยบอก อย่าเจ็บรอยยิ้มคุณไว้เอาไว้ผมจะได้ไหม
เมื่อวิญญาณละหายกายลา
หวานจนเยิ้มอยากจะไปเติมความมันเหลือเกิน
โอ้ยเหี้ยสักอีก
ไปไว้ก่อน ที่เธอดูสักนิดนึง พี่
ยังไม่ได้นอน
เช้านะไม่ง่วงเหรอ
อย่าน้องช่วยมา พาเธอด้วยนะ คิดถึงรักคนก่อนนั้นให้รัน
อีกแล้วเนี่ย
ด้วย
จุนอย่างรั่ว
หมอครับลูกหน่อยครับ
พักคู่นะครับพักคู่พักคู่พักคู่ครับ
ขอบคุณครับ
มา
นอนเตียงเลยครับ พี่หมอเชิญหนูขึ้นเตียงเหรอ
ทุก
ฮะ
ส่งยังไงนะ
เชิญหนูขึ้นเตียงต่อหน้าลุงหนูเลยเหรอแล้วลุงหนู
มีแก๊งไหมมีแก๊งไหมมีแก๊งไหม
ไม่มีเกาะไม่มีแจ๊งแต่หนูจะเข้ากับกินนังให้ได้อ่ะ
หลับให้สบายนะ
พูดแช่งอย่างนี้ได้ไง
ไปปะ
หมอไม่ดีเลย complain ได้ไหม
อะไรหรอ
เล่นหาหน้าเล่น
ไม่ดีตรงไหน
ไม่ดีหมอบอกหลับให้สบายหมอ
ไม่ใช่ก็เตียงมันนุ่มไง
แช่ ไม่หนูหนูจะ complain complain ที่ไหน
หนูจะใช้เพลงไปทำอะไร
แล้วพี่หมออยากไปอยู่บนป้ายเหมือนเหมือนคนนั้นไหม
หมอหมอหมอ
เหมือนคนไหน
หมอหมอ
คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
โอเค
ตัดหน้ากากด้วยนะครับ
หมาหมาหมา
สวัสดีครับผม
สบายไปเร็วไปเร็วไปเร็วของกูเล่นง่ายมาก
หนูจะชอมเพนดูหนูจะชอมเพน
พี่ตะก้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอไอ้ฟ้าใสยัง
น้องสาว
ก็สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่พี่หมอ
ก๊อต
ระวังโดนบินกันนะระวังโดนบินกันนะ
หมอคนนี้บอกหนูว่าหลับให้สบายนะ
พี่แล้วพี่ก๊อตว่าเมื่อกี้สู
หมอป่าดีเราต้องเอาหมอไม่จริง
สูสีไหม
สีเฮียมึงข้ามปุ๊บโดนอนิเมะเลย
คนอยู่ที่เตียงในสุด
จริงนะทีมเราควรที่จะกินคนเรามาอยู่
ตามมาเลยครับหมอนั้น
สิบแปดคน
เขาว่างเขาว่างไหมล่ะ
หมอ ไม่ดีจะ complain จะ complain
พูดอะไรครับ
หลับให้สบาย
แล้วหนูหลับให้สบาย
ไม่ก็หมายถึงว่าเตียงมันนุ่มไงจะได้เออ
แจ้งเลยครับแจ้งเลยครับ
นฝันดี
หมอปากดีครับ แจ้งเลยครับ
ไปเกียว
ก็หมอครับ
ผมได้เป็นหมอแล้วครับโทษทีนะ
เดี๋ยวก็รออีกสัก
จำเอาไว้
กังฟูมึงโดนแน่
อะไรอะ
โดนแน่มึงโดนแน่โดนแน่
ใครพูดเนี่ย
ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา
นั่นไงสวย
ก็คือเพิ่งกินข้าว
เมื่อวิญญาณร้ายกายร่าง
พี่ก็เพิ่งกิน
ฉันจะไม่อ่อนแอคนขี้แพ้ต้องไม่ใช่ฉัน
ลูกคอเขาดีนะ
เราเหินเล่นอยู่ปกติก็ดี
ดีไหมครับหนูคิดค่าฟังนะครับ
คิดเท่าไหร่
ฮัลโหลอายุ
ได้ยินเสียงได้ไข่เหนียว
อยู่โรงพยาบาลครับ
อ๋อเจซีเหรอโทษที
ไปดอกมาโดนแทง
แกงไม่เอ่ย
ใช่ครับอยู่ทำไรอ่ะ
เป็นไงมาเฉยเฉย
ไปเชอะอะไรไปเป็น
อยู่ไปขี้มาเหรอ
ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี มา
บื้อ
อยู่ไปขี้มาเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ เดินห้าพันไม่ได้
ก็อยู่บอกใช่ครับ
รู้ได้ไงเรื่องเนี้ย
ข้ารู้ข้าไปสืบมา
ใครบอกเอง
ไม่มี
มันปวดมันปวดไม่ไหวเหรอ
ชาวบ้านเขาพูดกันไปเรื่อย
ได้ยินได้ไง
ไม่รู้ข้าไม่เสี่ยงให้เองเสียตังค์เดี๋ยว
โอเค
บอกไปแสนเลยเหรอกูอยากเล่นนี่ซี่เลย
เองทำอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่
ข้าไป airdrop สีฟ้ามา
อ๋อ airdrop สีฟ้า
ไม่ ได้เลยเลยนอกจากเสียเงิน
เองมีแก๊งเองไปสีฟ้าได้ไง
ข้าพาพี่อีวานไป
อ๋อ
บีซีเขาเอาปืนยิงครับป้ง
มาเลยครับมาเลยครับ
แล้วก็ติดกระจกนัดหนึ่งแล้วก็ป้งอีกทีหนึ่งข้าก็ตกรถ
พี่หมอ
แล้วข้าก็โดนไม้พูทุบ
คุณตาคุณตา
หมอครับลูกหน่อย
เอ้ยเอ้ยดูดูดู
โชคดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่หมอ
เออลืม
ดูดูจะไปเล่น easy ตามทางของยูบ้าง
ไปเลย
ไปเลย ดอกเป็นเนี่ยได้เป็นแสนอ่ะ
พูดจริง พูดจริง